นี่พวกแกทำอะไรกันนะ
ดูสิดูสิใครมาอะ
หืม ใครเหรอ โอ้ เจ้าหมาน้อยนี่เอง
แกนี่น่าสงสารจังเลยนะ <laughs> แต่เอ๋ตรงใต้ตาแกมีสัญลักษณ์คล้ายๆมีเจ้านายแฮะ แต่ว่านะ เอ๋ เจ้านายแกหายไปไหนนะ
เจ้านาย นี่พวกแกหมายความว่าอะไรกันแน่
ช่างมันเถอะนะ หืม ลูกตาแกสีทองคำแฮะ น่าสนใจเนอะจูโซ
ใช่ น่าสนใจมาก ดูเหมือนจะหายาก เพราะเป็นทองคำหายากที่พวกเราต้องการอยู่ด้วยแฮะ
พวกเราไปจับตัวมันมาดีกว่า
โอเค
เฮ้ย ออกไปนะเว้ย อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ไม่อย่าควักลูกตา ปล่อยฉันนะเว้ย
เฮ้ยดิ้นไรนักหนาวะ หู แวววาวดีจัง
เราไปกันเถอะ ได้สิ่งที่อยากได้แล้วล่ะ
<laughs> ไปกันเถอะ
<laughs> ลูกตาฉัน ไม่นะ ไม่จริง
เปเซียเป็นสาวน้อยหมาป่าที่อยู่ตัวคนเดียวจะเกิดเหตุการณ์การสูญเสียขึ้น เธอได้แต่สงสัยว่าคำพูดในวันนั้นของเจ้าพวกนั้นมันหมายความว่าอย่างไร
วันนี้ช่างเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงสวยดีจัง ก็ขอเดินเล่นหน่อยละกัน แต่เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ขอลองเข้าไปสำรวจหน่อยละกัน ทำไมฉันรู้สึกว่ามันน่าดึงดูดเป็นพิเศษ ทำไมร่างกายมันขยับเอง โอ๊ย ที่นี่มันที่ไหนกัน ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันจำอะไรไม่ได้เลย นอกจากว่าฉันจำได้แค่ว่าฉันเกลียดแวมไพร์กับมนุษย์ที่สุด